สวัสดีครับผมเดชชัยพัฒน์มูลนชุนนะครับ เจ้าของไร่ DCP Farm นะครับ คือ DCP Farm นะครับด้วย ปลูกสับปะรดมาด้วยการสืบทอดมาจากครอบครัวนะครับ ซึ่งครอบครัวก็ทำมาก่อนด้วย พ่อแม่นะครับที่มีอายุมากแล้ว ผมก็เลยได้มา สารงานต่อนะครับกับครอบครัว ซึ่งเมื่อก่อนครอบครัวนะครับก็ได้ปลูก สับปะรดโรงงานนะครับ ซึ่ง ทำในปริมาณที่มากแล้วก็ไม่ค่อย ได้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัย ปัจจุบันนี้ผมก็เลยได้มาเปลี่ยน วิธีการปลูกด้วยการปลูกแบบระบบอินทรีย์นะครับ ทำน้อยได้มากก็คือเหมือนกับว่าปลูกด้วยการดูแลที่ดี เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค เพราะว่า ปัจจุบันนี้ สารเคมีที่เรา รับประทานเข้าไปมากๆ บางทีมันก็ ส่งผลต่อร่างกายมากขึ้น ก็เลย เป็นที่มาของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ